เอาวะ ได้ตังค่าน้ำมันแล้วแหละ อันนี้ใครอยากได้ครับ เริ่มต้นที่สองร้อยบาทครับ ทำทุกคอนเสิร์ตเลยเออฝากก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนจะคุยกันนะครับน้องๆอยากให้น้องๆช่วยเตือนน้องๆกันนิดนึงเรื่องเอ่อเกาะตรงตามลงตามราวนี้นะครับยิ่งบันไดเลื่อนเนี้ยพี่เสียวมากเมื่อกี้น้องๆอยู่เห็นไหมคือค่อยๆเลื่อนแล้วจะมีคานกั้นอยู่เห็นไหมแล้วค่อยๆเลื่อนขึ้นไปกลัวหัวหลุดหลุดลงมาอย่างเงี้ยเราเอ้ยอย่าเอาเวลาดูระวังนะครับมันมีป้ายอยู่นะครับระวังนะครับระวังตรงนี้ด้วยนะครับอย่าดันมานะครับเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุกันนะครับโอเค
ครับผม
ระวังนะครับ
อ่ะ
ถ้าใครยังไม่ทำประกันกับเมืองไทยประกันชีวิตนะครับแล้วเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยซวยเลยนะครับอ๋อถูก
ครับ งา นอ่านะครับตั้งแต่ชลบุรีแล้วนะครับพ่อหนุ่มคนนี้นะครับมุกของเขานะครับสุดยอดชลบุรีโมไซค์เยอะจะเอ่ออำเภออะไรครับ ที่จำแกได้จนทุกวันนี้เชื่อไหมพี่ พอเขาเล่นนะครับเด็กกรี๊ดกันเต็มเลยพอพี่ไปงานของพี่เว้ย
ครับ
พี่ไปเล่น
ครับ
เด็กควางขวดขึ้นมาเลยอ่ะ เออเออเออเซ็น
เซ็นเซ็นเล่น
เออเซ็นเล่น
เห็นไหมลิศบอกแล้วว่าเซ็นเล่นไม่เชื่อใช่ไหมพี่จริงไหมเห็นไหม
เออไง เออ
เออ
จำมั่งจำมั่ง
เห็นไหมเนี่ย
จำมั่ง
ขอโทษครับรีบผิดเองครับ
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนครับพี่คนอาจจะไม่รู้จักกันนะครับคนแรกชื่ออะไรครับพ่อหนุ่ม
สวัสดีครับ ผมลิทเดอะสตาร์นะครับ
คนต่อไปครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับแซนเดอะสตาร์ครับ
คนนี้ล่ะคนนี้ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ เกเดอะสตาร์ค่ะ
โอ้ ย คนนี้ครับบ้านบิน
สวัสดีครับเซนสตาร์ครับ
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขาดอีกคนหนึ่งสวัสดีครับหักเดอะสตาร์ครับ ทำได้อย่างพี่หรือเปล่า ทำได้อย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ได้จริงๆครับ
พวกน้องนี่กี้กันป้าป้าป้าพี่นี่โหกันห้างแทบแตกนะครับอ่ะเดี๋ยวมาถามคำถามก่อนดีกว่าครับ อ่ะทุกคนทุกคนมีใครเป็นลูกค้าของเมืองไทยบ้างครับเนี่ยมีไหม มีครับใครเป็นลูกค้าของเมืองไทยบ้างครับ ได้ข่าวว่าทุกคนเลยใช่ไหมทุกคนครับทุกคนครับทุกคนเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวได้ข่าวว่าเราไปเอ่อมีอย่างกี้กันต่างจังหวัดมาแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ใช่ครับ
ก็เคยไปสาขาของเมืองไทยประกันชีวิตของเราสาขาไหนกันบ้างครับ
โคราชกับสุราษฎร์ธานี
ใช่ครับ
อ่
ค่ะ
ผมสองสาขาเลย
าจำได้เลยพี่ไปพี่จำได้สาวโคราชน่ารักไหมครับ
ค่ะ
น่ารักครับผม
น่ารักนะครับเพราะว่าพี่ก็ชอบชอบที่จังหวัดแหละนะครับเอ
อ่า
ออ่ะนะครับแล้วก็สาขานะครับดูเป็นยังไงบ้างครับเอ่อพนักงานสาขาเออจ้ะจ้ะ พนักงาน พนักงานสาขาของเราเป็นยังไงบ้างครับเวลาเข้าไปพนักงานสาขาของเราเป็นไงบ้างครับ น่ารักไหม
น่ารักค่ะ
น่ารักแล้วก็ให้การต้อนรับพวกเราอย่างดีเลยทีเดียวครับ
ครับผม ถูกต้องนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับใช่ครับ
ยิ้มแย้มเป็นกันเอง
เป็นกันเอง
ใช่ใช่ครับ
เข้าเข้าไปทำอะไรคะไปกินน้ำแล้วออกมา
สบายๆค่ะ
<laughs> นะครับ
เราก็ต้องเข้าไปอะไรเกี่ยวกับ
อ่าฮะ
ไปสอบถาม
อ่าเรื่องของ
สอบถาม
ข้อมูล
ใช่
ข้อมูลได้นะครับเข้าไปยังไม่ทำอะไรก็สามารถไปสอบถามข้อมูลได้เหมือนพี่นะครับพี่เข้าไปเมื่อเช้าเลยเปิดใหม่อ่ะสาขาที่ร้อยสี่สิบสี่เข้าไปเลยถามว่าอะไรรู้ไหม ชื่ออะไรอ่ะอ่า
อ่า
ถามพนักงานสาวในนั้นนะครับชื่ออะไรแล้วก็ออก
ก็ตอบถามทำไม
ถามว่า ยืนผิดที่จริงๆว่ะ อยู่ตรงนี้ก็ได้หน้า หน้าตาคล้ายกันสังเกต
ครับ
ถ้าเขามีเขานะหน้าเหมือนกันเลย ถ้าพี่มีดั้งนะก็จะหน้าเหมือนเขาเนี่ยแหละ
ดีนะที่ลิ้นไม่มีเขา
ครับ วันนี้นะวันนี้นะหกเจ็ดดอกก็โดนคนเดียวเลย เออนะครับงั้นเดี๋ยวให้น้องๆนะครับชักชวนเพื่อนๆนะครับไปที่สาขาของเราดีกว่านะครับแล้วก็มีอะไรจะฝากกับเพื่อนๆเชิญเลยครับอ่าเชิญเลยครับ
ครับวันนี้เมื่อเช้านี้เนาะเมื่อเมื่อเช้า
ครับ
ใช่ใช่ครับ
นี้อ่า
ใช่
ลิทเกตแล้วก็เซนนะครับซึ่งซึ่งการติดติดติดธุระอยู่ฝึกงานอยู่
พี่เซน ค่ะ ติดธุระค่ะ
อ่า
มาไม่ได้ไปเปิดสาขาใหม่กัน
ใช่ค่ะ
สาขาเดอะมอลล์ท่าพระนะครับ
ใช่
สาขา
เป็น
ครับ
ที่
สาขาที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่แล้วนะครับอยากให้ทุกคนนะครับลองมาใช้บริการดู
หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่ในคอนเซปต์นะครับแต่ว่า
สบายๆเป็น
สบายๆเป็นกันเอง
อ่
กันเอง
อ่าเราเข้าไปก็สบายๆเป็นกันเองมากคือแบบดูดูดูไปแล้วบรรยากาศเนี่ยไม่เหมือนกับไม่เหมือนกับว่าเป็นที่ทำประกันหรือว่าอะไร
า
ใช
เลย
ใช่
่
คือแบบกันเองมากเลย
เหมือนในโฆษณาใส่สูทไปจับถอดเลยนะครับ
ใช่ใครใส่ใส่
ค่ะ
ใช่ใช่
สูทใครใส่สูทเข้าไม่ได้นะ
เข้าได้แต่ว่าโอ้ยนี่นี่
อ๋อ
คือเขาได้ เขาได้ไง
อ่า
แต่แต่ถ้าจะไม่ใส่สูทก็เข้าได้แต่ถ้าใส่สูทไปก็เข้าได้นะแต่ถ้าไม่ใส่ไปก็เข้าได้หรือไม่ใส่อะไรไปเลยก็เข้าได้
อ่า
อ่า
หรือยังไงก็เข้าเข้าไปเถอะนะครับแต่ถ้าไม่ใส่อะไรไปใส่อะไรไปเลยอย่าไปนะ อนาจารนะครับคือใส่ใส่ไปต้อง
ครับ ว่าเปลี่ยนเรื่องนี้
เพราะว่าเพราะว่าพ่อบอกว่าเข้าบ้านไม่ได้แม่ไม่เข้าบ้านพ่อบอกว่าทำไมล่ะพ่อเมา
แต่ อ่ะแต่ตอนนี้รู้แล้วว่าใครเข้าไปได้
พ่อใคร
พี่เข้าไม่ได้
บ้า
คือใครจะไปใครจะเข้าก็เข้าแบบสบายๆกันเองแต่พี่
ครับ ใช่
อยู่นี่แหละ
วันนี้ท่าทางเมื่อคืนพักผ่อนเพียงพอนะครับเล่นพี่จังเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับอย่างที่น้องๆเขาการันตีไปแล้วนะครับว่าเอ่อเข้าได้ทุกคนนั่นแหละนะครับไม่ว่าจะไปทำอะไรแต่ตอนนี้เดี๋ยวให้น้องๆเขาการันตีอัลบั้มของน้องๆเขาเองก่อนดีกว่ามีอะไรมาฝากเพื่อนๆบ้างครับวันนี้
เตรียมเพลงใหม่
อ่า
เออ
พร้อมยัง พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
เอ
แต่ว่า
อ แต่ว่าอะไรครับแต่ว่าจะจะเข้าไปสาขาก่อนใช่ไหมครับ
<laughs> อยู่นี่ก่อนจะให้ใครเริ่มร้องก่อนดีอ่า
ครับ เออใครจะเริ่มร้องก่อน เราจะเปิดประมูลที่สองร้อยบาทนะครับถ้าประมูลเรื่อยเลยอะ
ประมูลตลอดเอาเงินตลอดเวลา
เออแต่อย่าลืมนะครับที่ชื่อยังอยู่นะครับ ใครอยากร้องก่อนครับ
อ่ะใครอาสาร้องก่อน
งั้นเดี๋ยวขอเซ็นร้องก่อนเลยแล้วกัน
โอเค งั้นที่อย่างนั้นที่เหลือไปเคลียร์กับพี่ข้างหลังนะโอเคยิ่งเราไปเคลียร์กับพี่เลยโอเคครับขอเสียงกรี๊ดหน่อยเออ เชิญครับ